พระภรรยาเจ้าทั้งเก้าพระองค์ในรัชกาลที่ห้า พระภรรยาเจ้าในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เราจะขอแบ่งออกเป็นสองลำดับขั้น คือพระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวง และพระภรรยาเจ้าชั้นหลานหลวง พระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวงในที่นี้ คือพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ มีทั้งหมดห้าพระองค์ดังนี้ หนึ่ง พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าทักษิณชา นราธิราชบุตรี สอง พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าสุขุมานมารสี ต่อมาคือสมเด็จพระปิตุจฉาเจ้าสุขุมานมารสี พระอัครราชเทวี สาม พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ ต่อมาคือสมเด็จพระนางเจ้าสุ นันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี สี่ พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา ต่อมาคือสมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ห้า พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าสวภาผ่องศรี ต่อมาคือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยพระราชบุตรที่ประสูติแต่พระภรรยาเจ้าทั้งห้าพระองค์นี้ จะมีฐานันดรศักดิ์เป็นเจ้าฟ้าชั้นเอก พระราชบุตรในรัชกาลที่ห้าที่มีฐานันดรศักดิ์เป็นเจ้าฟ้าชั้นเอก มีทั้งหมด ยี่สิบ พระองค์ เป็นชาย สิบสาม พระองค์ และหญิง เจ็ด พระองค์ ต่อมาคือพระภรรยาเจ้าชั้นหลานหลวง ในที่นี้คือพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม มีทั้งหมด สาม พระองค์ ซึ่งทุกพระองค์เป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นภูมินทร์ภักดี พระภรรยาเจ้าชั้นหลานหลวง มีทั้งหมด สาม พระองค์ หนึ่ง หม่อมเจ้าปิ๋ว รัตดาวัลย์ ต่อมาคือพระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าสวภาคนารีรัตน์ สอง หม่อมเจ้าบัวรัตดาวัลย์ ต่อมาคือพระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าอุบลรัตนนารีนาค กรมขุนอัครวรราชกัญญา สาม หม่อมเจ้าสายรัตดาวัลย์ ต่อมาคือพระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์ กรมพระสุทธาสินีนาถ ปิยมหาราชปดิวรัดา พระราชบุตรที่ประสูติแต่พระภรรยาเจ้าทั้งสามพระองค์นี้ จะมีฐานันดรศักดิ์เป็นเจ้าฟ้าชั้นโท พระราชบุตรในรัชกาลที่ห้าที่มีฐานันดรศักดิ์เป็นเจ้าฟ้าชั้นโท มีทั้งหมดหกพระองค์ โดยเป็นชายหนึ่งพระองค์ และเป็นหญิงห้าพระองค์ พระภรรยาเจ้าคนสุดท้าย คือเจ้าดารารัศมีแห่งราชวงศ์ทิพย์จักร ต่อมาคือเจ้าดารารัศมี พระราชชายา โดยทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ เจ้าดารารัศมีทรงมีพระราชธิดาถวายล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าหนึ่งพระองค์ คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวิมลนาคนพีศรี ซึ่งมีฐานันดรศักดิ์เป็นเพียงพระองค์เจ้าชั้นเอกเท่านั้น